ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ลาลาลาทำความสะอาดสวนลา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 
อืม
ที่รักอย่าอู้สิ
อู้อะไรเขารดน้ำอยู่เนี่ยดูอะไร
นี่ดูดิ ดูดิเนี่ย ผักเต็มไปหมดเลยผักบ้านมันเนี่ย
มันไม่ใช่ผัก <laughs> มันคือหญ้า
ที่รักก็เก็บขยะไปทิ้งบ้างสิเนี่ย
เอาเขารดน้ำต้นไม้อยู่
เอาไปทิ้งไป นี่เอาไปทิ้งกันเนี่ยเนี่ยพวกขยะโอ้เต็มไปหมดเลย
โอ้ โอ้ทำไมเยอะจังเนี่ยโอ้ยโอ้อะไรบ้างวะเนี่ย
เขาที่รักไม่เคยทำความสะอาดเลยไง
ไม่ทำยังไงก็รดน้ำอยู่เนี่ยเขาเอาไม่กวาดให้แกแกก็หัดกวาดซะมั่งสิ
ให้ รดน้ำมันก็ยิ่งโตดีหว่านี่
อ่ะแย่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 เขารดต้นไม้ไม่ได้รดหญ้าซะหน่อย
ถัง ถังขยะอยู่นี่หวานจะวิ่งไปไหน
ไหนวะ อ๋อไม่ใช่อันนั้นเหรอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่อันนี้รู้สึกว่าดูเท่กว่านะ
มันใกล้กว่าต่างหากเรามาหงมาที่อะไร
เนี่ยเทศบาลมาติดตั้งถังขยะหน้าบ้านด้วยแหละ
อ่ะ
เฮ้ยช่วงนี้ร้อนๆนะเนี่ย
สกปรก
โอ้ยดวงอาทิตย์ช่างร้อนเหลือเกินเล่นน้ำดีกว่าเออ
เออ เล่นด้วย
ไม่ได้ดิรักเดี๋ยวก็เปียก
ไม่ทันละเล่นน้ำที่ไหนไม่เปียกวะ
<chuckles>
อย่างงง
เล่นน้ำนี่ไงน้ำเขาเรียกว่าน้ำปลอม
เขาจะโดดเขาจะโดดนะหนึ่งสองสาม
จะโดดเหรอ
อุ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้เจ็บ
<laughs>
ไม่ต้องมาขำเลย ไม่ต้องมาขำเลย
อ้าวทำไมเขาถึงขำไม่ได้
ไม่ได้อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เธอเธอมานี่มานี่มานี่
อะไรอะไร
มานี่มานี่มานี่ เออมีคนจูงหมามาตรงนี้ด้วย
อุ้ย
โอ้โคตรน่ารักอ่ะ
คนบ้ากำลังจูงหมา
เอาแล้วหมา
เฮ้ยอะไรนะพวกคุณอะไรนะ
อุ้ย เปล่าค่ะเปล่าเปล่าค่ะ
อ่าไม่มีอะไรครับผมหมาคุณน่ารักดีนะเนี่ย
ใช่ใช่โอ้
เฮ้ยก็อยู่แล้วครับผมสั่งมาจากทางเน็ตอะไอ้นี่แอปเปิลครับไอ้นี่แอปปาร์ตครับ
ปืดป้าดเหรอ
เออตัวกี่บาทอะครับ
เสียงเหมือนตอนตดเลยอ่ะ
คืออยากได้บ้างอ่ะ
เออมันมาจากประเทศนอกอะครับก็แบบตัวตัวตัวละพันอ่ะ
โอ
มันมันแล้ว
อ๋
้
แต่ยี่ห้อมันแล้วแต่มันแล้วแต่แบบเขาเรียกนะแต่ละสายแล้วแต่สายพันธุ์นะครับอันนี้ผมซื้อแบบเอ่อพันธุ์คอกี้
อ อ๋อนี่คอกี้เหรอครับ
โอ้ทำไมคอกี้ทำไมขามันยาวจังคะ
เอาคอคอกี้สูงครับคอกี้
<chuckles>
อ๋อคอกี้
สูง
อ๋อเราจะมี
สูง
เว็บเว็บนี้อะ
ปัญญาซื้อไหมเนี่ย
เว็บนี้อะพันธุ์หายากเยอะมากเลย
ชื่อเว็บอะไรอะคะ
เอ่อ ผมก็จำไม่ได้แต่มันมีแชร์ใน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  Facebook นะเราคุณลองไป search search หาดูอะแชร์กันเต็มเลย
โอเคค่ะโอเคโอเค
อ๋อ โอเคครับโอเคที่รัก
ไปไอ้ปื๊ดไอ้ปาร์ตไป
เราไป search หาเว็บขายหมาปลอมกันต่อดีกว่าไป
เอออยากได้หมาจริงดิไม่ใช่หมาปลอมหมาปลอมก็ตุ๊กตาแล้ว
เออ <chuckles> ที่รักหมานั้นมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่คอกี้นี่
ใช่แต่แต่มันเป็นพันธุ์แท้นะเขาดูออกเพราะถ้า
มันเป็นหมาไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าพันธุ์ไม่แท้อะมันจะเป็น ตุ๊กตาหมา <laughs> คิดว่าเขาไม่ได้พูดอะไรแล้วกันนะ
อยากรู้เปล่าว่าอะไรแท้หรือไม่แท้
ทำไม
เราจะต้อง เขาเรียกว่าพาไปให้ดอกเตอร์เรดวิจัย ต้องขโมยหมาพวกนั้นมา
โอ้เขาจะบอกอะไรให้นะถ้าเธอเอาหมาไปให้ด็อกเตอร์เลสเนี่ยมันจะกลายเป็นหนูทดลองทันทีกลายเป็นหมาทดลองทันที
แล้วหมาก็จะยืน สอง ขาได้
ใช่มันอาจจะแบบเดินมากอดคอเราก็ได้เฮ้ยเพื่อนไปไหนวันนี้อะไรเงี้ย
ที่รักดูดิมันเดินผ่านอีกแล้ว อิจฉาจังเลยอะ
สิอยากได้อ่ะ
นี่ดูดิเขาพาหมาไปสวนสาธารณะด้วยเห็นไหม นี่คือสวนสาธารณะใหม่ของเรา
ใช่
มีหอนาฬิกาด้วยดิ โอ้โฮ
ไม่เขาไม่ยอมน้อยน่ะการมาเร็วมาเร็วไป search
จะทำอะไรเนี่ย
ไป search ไงเอ้ยบ้านเรามีคอมเปล่าวะ
อ๋อจะ มีสิ มีอยู่ห้องทำงานเราไงไปเร็ว
อ๋อมีมีจำไม่ได้จะซื้อไงหรือเธอไม่อยากได้หรอ
อาที่รัก เออ อยากได้สิ ที่รักก็ไปสั่งเลย เดี๋ยวเขาดูด้วยดีกว่า เขาทำเรื่องออนไลน์ไม่ค่อยเป็นอะ
โอเค โอเค
เรื่องแบบช็อปปิงนี้ไว้ใจหวานใช่ไหม ให้หวานช็อปปิง
หาย เห็นแล้วแต่คนจ่ายคือเธอนะย่า
ก็บ้าแล้ว เขาไม่มีเงินสักกะบาทเลยนะ
<laughs> ไหนโดเซชื่อเว็บอะไรเขาบอกว่าเต็มหน้าเฟซอ่ะ
นี่ไงก็มีอยู่ เอามาเก็บเงินปลายทางไหม
อืม ดูดูก่อน
มีแค่มีแค่เงินสดอะเนี่ย เอาไป
อ๋อหรือว่าอันนี้หรือเปล่าเขาเห็นคนแชร์เพียบเลยอะไรวะเนี่ย
เออเรากดเข้าไปดูก็ได้
มันเขียนว่า ภาษาไทยเขียนว่าอะไรว่าเว็บมืดอะไรอะไรไม่รู้ อืมนะ
DarkWeb หรือเปล่า
ไม่นี่เขาแปลไทยไง
เดี๋ยวก็รีบ ๆ สั่งมาสักตัวเหอะหวานนะ
เอาเอาพันอะไรอ่ะ
เอาพันธุ์นี้ก็ได้นะ
พันอะไรอ่ะพันคอหมูย่างอร่อยดี
พันธุ์ เอ่อ ก็แย่แล้ว เอาพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้
ไหนอ่ะโอเคโอเคโอเค
พันปี พันปี
เอาพันโทได้ไหม พาม
<chuckles> พัน พันเอกก็ได้
เอาเอาตัวเดียวใช่ไหม
เอาพันเอกหรือพลเอก
ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งวันนี้
อาเออ
เออวะ
ๆ เอาพันธุ์นี้ก็ได้ พันธุ์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไซบีเรียนเหรอ?
เอองั้นมั้ง
หมาป่าอะ
แต่มันเป็นไซบีเรียนสีขาวอ่ะโอเคเอาตัวนี้แล้วกัน
อาได้ๆ ๆ ๆ
ก็สั่งแล้วไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ
โอเคดีมาก กี่บาทที่รัก?
ประมาณหมื่นสองหมื่นอ่ะแกแต่ว่า
หมื่น สอง ไม่ต้อง ไม่ต้อง หมื่น นี่ก็ไม่แพงเหรอ?
หมื่นสองหมื่นกีบไง
<chuckles> อ๋อกีบ
มันไม่แพงมากใช่แบบเขาจะแบบส่งข้ามประเทศมาใช่ไหมแล้วมันจะส่งผ่านลาวไงเขาก็เลยตีเป็นเงินลาวเลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือสายพันธุ์จากประเทศไหนเนี่ย แล้วแบบ
ประเทศนอร์เวย์นอร์เวย์นอร์เวย์
นอร์เวย์ อ๋อแล้วแล้วนี่กี่วันเนี่ยมาส่งถึงเนี่ย
นอร์เวย์ น่าจะตอนเย็นนี้เลยนะเพราะว่าแบบใกล้มาแล้วไงใกล้จะถึงละผ่านลาวมาแล้วด้วย
อาก็แย่แล้วบ้า บริษัท นอร์เวย์นะ นี่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่ประเทศไทยนะหวาน
แกก็ไปดูเอาเองสิเขากดสั่งมาเลยเขาไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยด้วยค่าปลายทางก็ไม่ได้อ่าน
ถ้ามันดูรายละเอียด แล้วถ้ามันเป็นหมาปลอมอะ แบบหมาหมาหุ่นยนต์อะ
อุ้ย ไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกนอกจากหมาห่วงยางอะไรเงี้ยหมาปลอมใช่หมาปลอมไง
อ๋อไม่มีเนาะ หมาห่วงยาง โอเค ก็คือมาตอนเย็นใช่เปล่า งั้นก็รอเย็นเลยแล้วกัน เฮ้
โอเค
ย เย็นแล้วนี่นา
กา
เออ
รเมื่อไหร่จะมา
เฮ้ย มีคนมากดกระดิ่งหวาน
ใช่เหรออุ้ยเดี๋ยวเขาขอลงไปดูตรงนี้เฮ้ยการมี
ใช่ มีอะไรไหม
มีกล่องมีกล่องกล่องโคตรใหญ่เลยเนี่ย
กล่องอะไร ที่รัก มีคนส่งระเบิดมาบ้านเราด้วยโอ้
เอ้ยหรือว่าจะ
น่ากลัว
เออหรือว่าเขาจะยัดยาใส่เราวะแก
อ๋อ อันนี้ไงหมาไงที่รักบอก ที่รักบอก เดี๋ยวนะ ทำไมหมาอยู่ในกล่องเหรอ?
เดี๋ยว นั่นดิคิดเหมือนกันแล้วกล่องโคตรใหญ่เลย
เออแล้วหวานอยู่ไหนเนี่ยอ้าว
อยู่ข้างนอก
หวานเจ็บไหม?
<laughs> นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเขาอยากดูหมาตอนเนี้ย
ในกล่องมีอะไรวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวแล้วเขาจะ
โอ้
เขาจะให้ตังค์ยังไงอ่ะ
นี่ไงที่รักอ
หรือเราต้องโอนวะ
เออว่า เออ หรือว่าเขาอาจจะไม่เก็บเงิน ที่รักแต่ดูดิในกล่องมีพวกอาหารมีอะไรด้วยอะ
บ้าไปละ โอ้อ๋ออุ้ยแฮมเต็มหมดเลย
อ๋อนี่มันเนื้อหมาอะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บเนื้อหมากันก่อนแล้วกัน
เอิ่ม เนื้อหมา
นี่เนื้อหมา
อะไรวะเนี่ยอย่างเยอะเลย
มีเนื้อหมาอยู่ในนี้ด้วย แล้วมันไม่มีหมาเหรอ?
ไม่รู้อ่ะหมาอยู่ในกล่องมั้ง
อ๋อ แล้วมีกระดูก โอ้ มีกระดูกหมาด้วย ไม่นะ อ๋อ นี่คือ
ได้เยอะมาก
อ๋อ นี่มันไม่ใช่หมาธรรมดา นี่มันเป็นหมาแบบ
หมาอะไรอ่ะ
หมาหันนี่หว่า หมา หมาที่แบบตายแล้วอะ
อันนั้นหมูหันหรือเปล่า
ไม่ เนี่ยก็มีพวกกระดูก มีพวกเนื้อเนี่ย ครบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไออันนี้เขาให้แถมมาหรือเปล่าเออ
อ้าว เฮ้ย
อะไร
น้องหมา
ไหน
นี่
ไหนอะ เฮ้ยเห็นแค่หลังยังไม่เห็นหน้าเลยเอ้ยน้องน้อง
น่ารักมากเลย
น้องกระตุกเอ้ยเรารีบขูดดีกว่าไหมเดี๋ยวน้องหายใจไม่ออก โอ้
เออ ๆ ๆ เฮ้ยน้องหมามาเร็ว
โหเป็นไรไหมเนี่ย อุ้ยน้องน้องอายหรือเปล่า
อยู่ไปได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยเป็นไงเนี่ยหายใจออกไหมลูกเอาน้องก้มหน้าใหญ่เลยเอาน้องเป็นไรเนี่ย
น้องน่าจะอยาก อยากกินน้ำอะ ที่รักไปเอาน้ำในโรงรถหน่อยสิ
น้ำเหรอ
มีโรงรถเนี่ย
น้ำน้ำ
มีถังน้ำอยู่อะ
โอเคโอเค ถังน้ำ
เนี่ย โอ้หมา
อ๋อนี่ไง
หมาอย่ากัดกล่องสิ กัด
เออมัน
พัสดุไม่ได้นะ
น่าจะแบบโมโหมั้งแบบเออขังไว้ตั้งนานอะไรเงี้ยอ่ะน้องน้อง
เหนื่อย เข้าใจแหละ
อ่ากินกินกิน อ่ะแถมกระดูกให้ด้วยนะ อ่าเอาไป
ที่รักอย่าแถม เดี๋ยวมันจะนิสัยเสีย
โอเคเอ้ยเกมันกัดเขา
เห็นไหม มันน่าจะหิวอะหวานให้ให้แฮมมันกินให้แฮมมัน
หิวเหรอ อ่ะแฮมแฮมเอามาเอามามากิน
เราต้องเลี้ยงแบบว่าเหมือนเป็นลูกชายเรา
นี่เก็บก่อน เลี้ยงอย่างดีเดี๋ยวเรายังไม่รู้เลย
เห็นไหมมันดีใจ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เฮ้ยหมาเต้นที่รักเอ้า
เฮ้ย หมาเต้นโอ้
หมาเต้นเฮ้ย
เมื่อกี้น้องดีใจนะ
หมาหมามันดีใจ หมามันดีใจ หมามันเต้น
มันหิวไงมันเดี๋ยวตอนนี้มันอิ่มแล้วมันดีใจ
เออ น่ารักดี น่ารักดี
เฮ้ยแกทำไมมันดูชอบแกมากกว่าเขาอีกเหรอ
งั้น งั้น เพราะว่าแกไม่น่ารักไงล่ะ
มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย้
เย มาเลยลูกรัก เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่า
ไม่ตายเหอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพาไปบ้านนะ
ไปเลยไป
นี่ลูก
อี
ลูกอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่เพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำให้ลูกเล่นด้วยนะ เพราะว่าไซบีเรียนเขาเรียกว่า
จะได้แบบไม่ร้อนด้วย
อ่า ที่รัก วา วางบ้านหมาแบบหลังใหญ่เลย วางตรงนี้เลย แล้วก็มีกระดูกให้ลูกฟรีด้วยนะเนี่ย
<laughs>
โอ๊ย ใครกัดกู
เฮ้ย น้องน้องกัด
น้องอย่ากัดสิ นี่ เฮ้ย นี่มันใกล้จะมืดแล้วนี่หว่า
เขากลัวยุงกัดน้องว่ะ
เออสวนสาธารณะยังไม่ปิดนะ ไป เราไปสวนสาธารณะกันดีไหม?
เออพาน้องไปฉี่ไปอะไรก่อนพาน้องไปเปิดโลกก่อนไป
เออ แบบไปเจอเพื่อนใหม่ อะไรเงี้ย เหมือนผู้ชายคนนั้นไงไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไอ้อะไรวะ
ๆงั้นไปสวน งั้นไปสวนสาธารณะกันดีกว่า
ไอ้ปิ๊ดไอ้เปียดไอ้เปิดอะไรไม่รู้อะ
เออปี๊ดป๊าดอะไรก็ไม่รู้ ไป
เออสักอย่าง
ลูก ๆลูกว่า เห็นไหมลูกไม่ต้องใช้สายจูง คือแบบลูกแบบเก่งไงเข้าใจเปล่า
ฉลาดไงฉลาด
ฉลาด
พันฉลาดพันเนี่ย
ไป
ใช่
อา สวัสดีครับคุณยาม โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ทำไมคุณยามหน้าตาเหมือนหมาจังเลยครับเนี่ย
อุ้ย นั่นสิ
เฮ้ย มากล่าวหาอย่างงี้
เฮ้ยการไปพูด
เดี๋ยวก็ตีด้วยกระบองเลย
อุ้ยเราอย่าไปดื้ออย่าไปว่าเขาเลยดีกว่า
เฮ้ย อา ขอโทษครับ ผมขอพาหมามาเดินเล่นนะครับ โอ้ ตามสบายเพราะฉันก็เป็นหมา ฮะ อะไรนะ
เอ่ออะไรนะคะ
เออไม่มีเลย
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงหมาหรือเปล่านะไอ้นี่เอาเรายังไม่ตั้งชื่อให้น้องเล่ย
เออ นี เออลืมตั้งชื่อเลยอ่ะ
เอาอะไรดีอะ
เขาเห็นหน้าหมานี้เขานึกถึงเลสอ่ะตั้งชื่อว่าเลสดีไหม
ตั้งว่าลิศดีไหมลิศสีดวงอะไรเงี้ย
เอ้ยมันไม่ชอบชื่อนี้แกมันกัด
โอ้ย โอ้เนี่ยน่าจะชอบชื่อลิศมากกว่าอุ้ยอุ้ยกัดแกใหญ่เลยอ่ะนี่น้องชอบเขาน้องชอบเขาอ้า
ลิเออ เออลิสก็ลิสวะลิสอ่ะชื่อลิสก็ได้
ลิศไม่ลิศสีดวง
เอาลิสโตโต้ปะน้องดูเศร้านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้อง อุ้ยน้องจะฆ่าตัวตายน้องขึ้นไป
อ่ะเอ้ยอย่าอย่าน้องขึ้นมาก่อนน้องว่าน้ำเป็นนั่นชื่อว่าลิสเมย์แล้วกันลิสเมย์
โอ้ เอออ๋อ โอเคเอาเอาไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเคชื่อนี้ดีสุดชื่อนี้ดีสุดแล้ว
น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยใช่แหละ
มองหน้าเขาแปลก
เออ <laughs> เออชื่อเมย์อะไรดีละ
ๆเอาเป็นว่ามีเพื่อนโอ้น่ามีเพื่อนน้องอยู่นะนั่นกำลังเดินเล่นอยู่อะ
<laughs>
ไปไปเร็วไปเร็วน้องเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเร็ว
เออนั่นไง แกเขาบอกว่าวิธีทักทายของหมาก็คือดมตูดใช่ไหมหมามันจะ
อ้าวพวก
ใช่ดมตูด
มันจะดมตูดหรือสวัสดี
คุณนี่
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะอุ้ยเอ้ยอย่าไป
เอ้ย
อ้าวเฮ้ย
ทำเขา
เอ้
เฮ้ย
น้อง
ยใจเย็นใจเย็นลิส
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมย์ลิสเมย์
เมย์อย่าอย่าทำโห
เอ้ยใจเย็น
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยพวกคุณซื้อหมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่เรารีบเรารีบ
ใช่แล้วหมาผมพันธุ์ไซบีเรียนนะตัวนี้ดุร้ายมากสามารถฆ่าหมา
อุ้ย
เฮ้ย
ได้แบบ
อันนี้ก็ไปเยอะ
ง่ายๆแบบ easy เลยนะจะบอกให้
ใช่กัดทีเดียวคอขาดเลย
เอ้ยคุณคุณดูมันหน่อยสิดูมันหน่อยมันจะกัดหมาผมแล้วเนี่ยมันจะกัดไอ้ปืนกับไอ้ป้าแล้วเนี่ย
เนี่ยยืนดูอยู่
หมายถึงจูงมันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ การจูงเร็ว
โอ้มันจูงไม่ได้ตอนนี้คือมันเป็นหมาแบบแรงเยอะอะจูง
โอ
ใช่
ไปก็เชือก
้
จูงแล้วเชือกขาด
ขาด
โอ้หมาผมเจ็บหมดเลยใช่ไหมไอ้ปืนลูกรัก
โอ้โหอย่าไปไกลเลย
อืมมันไม่ต่อเอ้
เอ้ยเอ้ยลูกลูกลูก
ย
อย่า
เราเราพอพอก่อนพอก่อนงั้น
เออ
พามันไปไกลๆดีกว่าเดี๋ยวมันมากัดพวกนี้ตายอ่ะเขากลัว
ดูมันจ้อง ใช่ใช่ไปเร็วลิสเมย์มาเมย์มามา
ไปไปไป ให้มันเดินตามหลังไปหวานเราเดินนำหน้าดีกว่าให้แบบให้เรารู้ว่าเราอ่ะคือผู้นำ
โอเค ใช่ ได้เดี๋ยวเขาจะดูหลังเดี๋ยวเผื่อมันจะวิ่งกัดไปกัดตัวอื่นโอ้ทำไมมันนำเราไปวะน่ะ
อืมเราอะ เอ้ยอย่า ใช่ต้องวิ่งนำมันอ่าที่รักเราวิ่งแข่งกันดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเราวิ่งเร็วกว่าฮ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 ่าอย่าลืมดูลิสเมนะลิสเม
อ้าวอ่ะมาดีมาดี มาดี มาดีเอ้ยเอ้ย เออน่ะน้องไม่ไปไหนหรอก
เอาลิสเมมาดิ
ไหนอะ
นี่เห็นไหมมันวิ่งมันวิ่งช้ากว่าเราอีกเราวิ่งเร็วมาก
เฮ้ยได้มาดิแกกับเขาใครจะถึงก่อน
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ตรงตรงน่ะตรงลิสเมย์อยู่อะมาดี
ได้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 
มาดี มาดี
นี่นี่นี่มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาถึงก่อนแน่นอนถึงก่อนแน่นอน
นี่นี่นี่ ถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อน
ถึงก่อนแน่นอนถึงก่อนแน่นอนฮึบฮึบฮึบตรงกลางนะตรงกลางหนึ่งสองสาม
อึ๊บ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 
ฮึบเขาชนะ
อึ๊บโอ้
ฮ่าฮ่าแกช้า
เขาแพ้เลย ใช่นั่งพักตรงนี้ดีกว่า
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
ว่าแต่ลิสเมย์หายไปไหนวะเนี่ย
เอออ้าว
อ้าว
เอ้าไม่ได้ตามหลังมาเหรออ้าว
อ้าว
อีละ
ลิสเมย์หายไปไหนอยู่ในถังขยะหรือเปล่า
ลิสเมย์อยู่ไหนหรือว่าน้องจะตามไปดมตูดสองตัวนั้นหรือเปล่า
หรือว่าน้องอาจจะชอบก็ได้เจอรักแท้
นั่นสินะเชื่อรักเลิกพบอะไรเงี้ย
เอ
เราต้องทำไงต้องหาน้องไหมเนี่ย
น่าต้องหาน้องแหละมันมีเบาะแสอะไรไหมเนี่ยแบบคนร้องไห้โวยวายแบบว่า
โอ้
เออ
อะไรวะน่ะ
อะอะไรอะไรเอ้ย
เอาคุณ อะไรวะ
อะไรคุณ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 เป็นไรเนี่ย
เอาคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นก่อน
มันมันมันมีมีมี มันมี
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเป็นหอบหรือเปล่าใจเย็นใจเย็น
มันมันมีมีมีหมาคุณหรือเปล่ามัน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 
เอ่อ
ฮะ
ไก่เหรอ
ไก่
มัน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 มีสองเท้ามันหน้ามันหมามันกินหมาผมไปแล้ว
มันมันมีอะไรนะมีสองหน้า
มีสองสองเท้า
มันมีสองขาหูคุณนั่นเป็นไรเนี่ย
<chuckles> เอามันมีสองขา
มันมีสองขามันเหมือนหมาป่าเลยคุณ
ก็บ้าแล้ว
แล้ว
หมาป่ามัน
หมาผม
แล้วมัน
จะไปมี
ไม่ใช่อย่างนั้น
เหมือน
ได้ไง
ซะหน่อย
มันเหมือนหมาของคุณเลยนะมันกินหมาผมไปแล้วอะ
ไหนพาไปดูหน่อย
กินหมาเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หมาผมก็หายไม่คือหมาผมมันเป็นหมาน่ารักเว้ยมันมันไม่ฆ่าใครนะ
ใช่ใช่ ใช่มันยืนสองขาไม่ได้
เนี่ยดู
อุ้ย
ด้วยอุ้ย
มันมีเชือกอยู่สามเส้นอ่ะหมาผมตายแล้วแน่ๆเดี๋ยวนะหมาไม่ล่ามเชือกนี่หว่า
เออว่ะ เออนั่นดิ
ไม่อันนี้อันนี้เชือกผมเองผมเอามาเผื่อ
อ๋อ
อ๋อ
ผมทำ
อ๋อ
โอ้ย
ตกตอนที่กลัวผมวิ่งหนีมาเมื่อกี้มันวิ่งไปแถวแถวนู้นน่ะผมวิ่งหนีมา
แต่แถวนู้น
โอ้เหรอ
นู่นน่ะตรงนู่น
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่แหละนี่แหละไอ้ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะขาวจั๊วเลย
ไม่เดี๋ยวนะมันเหมือนมนุษย์หมาป่านะคุณ
เฮ้ยนั่น มันเหมือนหมีเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าคุณกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ไปหาลูกหาเมียซะนะ
เฮ้ย โอ
แล้วก็เรื่อง
้
ไม่มี
หมา เออเอาเป็นว่าเรื่องหมาของคุณน่ะ เอาเป็นว่ามันมันหกล้มตายแล้วกันนะเสียใจด้วย
คุณ
เออ
ที่คุณ
เออเอาหมดสิครับผมไปแล้วผมกลัว
อ๋องั้นโชคดีค่ะโอ้อะไรวะเนี่ย
ที่รักเขาน่าสงสารนะผมเขาเข้าใจหัวหัวอกคนรักสัตว์อ่ะ
ใช่ เย้นั่นนะมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไหนไหนไหน
เฮ้ยน่ะ
เฮ้ย มันใช่ลิสเมย์จริงเหรอเราต้องเดินตาม
โอ้ย แกลองไปลองไปเรียกดิเมเมเงี้ย
เราต้องเดินตาม ลิสเมย์เมย์
เม
ที่รักมันวิ่งหนีต้องวิ่งตาม
โอเคโอเคโอเคโอ้เราต้องกลัวมันไม่ใช่เหรอวะ
เมย์
เม
เมย์จ๋า
เลดเมเอ้ยไม่ใช่ลิดเม
ตกลงตกลงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นั่นดิ ตาแดงงั้นน่าจะผู้ชายนะเราเปลี่ยนจากลิดเป็นเลดดีกว่าไหม
เออ เออเลดก็ได้เลดเมย์อ้าวด้านหลังไง
เออเลดเม ไหน
เฮ้ย
ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะเลดเมย์
ไม่เห็นอะไรเลยเอ้ยนั่นไงเห็นแล้วเลดเม
นี่ไงเลดเมย์ เดินเดินข้ามสะพานมาแล้วหวาน
ทำไมมันเดินเร็วจังอ่ะโอ้ยมันเข้าห้องน้ำไปแล้ว
นั่นสิ เอ้ามันจะเข้าไปแดกใครมาเนี่ย
เลดเม ไม่มันเข้าไป
ที่รัก
มันเข้าไปอือหรือเปล่า
มันจะไปกินขี้เหรอ
ใช่มั้ง แกเอาเลย
เอ้า
ไหนอะ
เลดเมย์จ๋า
เลดเม
เราเปิดดูทีละห้อง
โอเคเดี๋ยวห้องนั้นก่อน
เลดเมย์ห้องนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่ ห้องนี้ก็ไม่อยู่
เอ้า
เลดเมไปไหนอะ
เอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะ
หรือว่าลงลงส้วมไปแล้วหรือเปล่า
เอ้าเลดเมย์อย่าขังฉัน
อ้าว
เดี๋ยวนะ
อ้าวอันนี้ไง
มันใช่เลดเมย์จริงปะเนี่ยหรือว่ามันเป็นสัตว์ร้ายอ่ะ
ไม่รู้อะแต่มันกวนบาทามากเลย
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
รู้ว่าตัวมันนั่นไงนั่นไง
นั่นไง นั่นไง
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
อ้าวโอ้แล้วทำไมวิ่งเร็วจังวะน่ะ
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม แล้วเลดเมย์หายไปไหนวะเนี่ย
จะรู้ไหมน่ะ โอ
โอ้ตอนกลางคืนมันเหมือนตำนานเลยอ่ะที่เขาบอกว่าอะไรนะ
พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม
พระจันทร์เต็มดวง
แล้วจะกลายร่าง
แล้วมันจะมีมนุษย์หมาป่าใช่
ใช่ เดี๋ยวนะเป็นมนุษย์หมาป่าแต่ว่าเขาเป็นหมาแต่แรกไม่ใช่หรอ
ถ้ามันเป็นเลสเมย์จริงถ้าเราโยนเบคอนเอ้ยโยนแฮมมันต้องมาใช่ไหมล่ะ
ใช่เขามีเนี่ยเขามีอยู่
แล้วเราก็เอาแฮมล่อมันมาสิเฮ้
ใช่สิมีทั้งกระดูกมีทั้งแฮมน่ะ
นี่เลสเมย์
เรดมี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ดูซิมันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า
มันจะกัดเราไหมอะหวาน
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยได้ยินมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนั่นไงมันมาแล้วเอาเลสเมย์วันดี
ใช่ไม่ใช่อุ้ย
โอ้ว้ายอย่ามากัดฉันนี่เลสเมย์เอาไป
อย่าโยนโยนไปก่อนนี่แน่เอาไว้
ฉันเป็นเจ้าของนายนะ
นี่เฮ้ยเฮ้ยดูดูเขาหิวอุ้ยอะไรวะเนี่ย
นายก็รู้ อุ้ย
อ้าวเขามีกินดีกว่าเราอีกนี่หวะ
ไกล โอ้
อ๋อคือมันให้ตอบแทนหรือเปล่าอ่าเอาไป
อ๋อให้แบบแทน
อ่าไป
อ๋อเลสมีนี่คือนายจริงๆใช่ไหมเนี่ยนายเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ย
โอ้ยเพิ่งรู้เลยเนี่ย
โอ้มันนี่แหละที่รักการสั่งของจาก DarkWeb ก็ประมาณนี้แหละ
โอเค เข้าใจแล้ว
โอเคเลสเม นี้มันก็ดึกแล้วอ่ะเราควรกลับบ้านกันแล้ว
เรากลับบ้านกันเถอะ
แล้วเธอจะกลายเป็นเขาเรียกว่าหมาปกติตอนไหนเนี่ย
น่าจะตอนหลังจากพระจันทร์เต็มดวงแบบหายไปแล้วมั้งตอนเช้าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นเรากลับบ้านดีกว่านะ
เอ๋ไปเล่นมี
ก็ อย่าอย่าเดินโจ่งแจ้งเดี๋ยวเขาเห็น
โอ้โหไม่โจ่งแจ้งเลยสักนิด เขาเป็นเพื่อนกับยามหรือเปล่าวะ
หลบดิ มึงหลบดิว่าเลดมี่เดี๋ยวเขาก็เห็นหรอกเออคุณคุณหลับแล้วใช่ไหมครับขอฟิวขอฟิว
อ๋อเขายืนหลับอยู่
อ๋อยังหลับอยู่เว้ยโอเคงั้นกลับบ้านดีกว่าหวานไป
โอเค ไปกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ ย